ปู่ไพวงษ์สอนว่าที่ลูกสะใภ้คนโปรด ปู่ไพวงษ์บอกผ่านสงกรานต์ไปให้แล้ว เจอคนฝากเตือนแมทเรื่องฟ้องประชาชนมักถูกชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ในอินสตาแกรมเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวและชีวิตรักของลูกชายอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์อยู่เป็นประจำ สำหรับคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ ซึ่งหลายครั้งหลายคราวคุณปู่ก็ออกมาตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตเพื่อชี้แจงประเด็นต่างๆ รวมถึงพูดคุยกับแฟนๆอยู่เป็นระยะ อย่างเมื่อไม่นานมานี้คุณปู่ไพวงษ์ก็ถูกชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ในอินสตาแกรมส่วนตัว ฝากข้อความให้ไปบอกสงกรานต์และแมทภีรนีย์ แฟนสาวของลูกชายเรื่องฟ้องร้องชาวเน็ต โดยระบุว่าสุดยอดปู่แต่อยากบอกปู่ให้บอกสงและแมทพอเถอะนะเรื่องฟ้องประชาชนผู้เสพข่าวด้านลบ ทำไปโดยไม่มีข้อมูลเท็จจริง สังคมไทยอาจรักครอบครัว รักปีใหม่ เลยโกรธแมทกับสงกรานต์ เลยด่าไม่คิดทุกคนลำบากมาก จะกินก็ไม่มี ครอบครัวปู่ร่ำรวยมหาศาลโปรดเมตตาช่วยเหลือด้วย ถ้าอยากเป็นตัวอย่างก็ฟ้องซักคนแบบนี้เรียกว่าแก้แค้น เรื่องผ่านมาแล้วแมทจะรื้อให้เจ็บปวดทำไม ทุกคนกราบขอโทษแล้วอภัยเถอะนะ ขอวิงวอนปู่เมตตาช่วยและขอให้ปู่ร่ำรวย มีความสุขอยู่กับปีใหม่ และยิ่งใหญ่ทุกอย่างฉายารวยเงินรวยจิตใจนะคะ ซึ่งคุณปู่ไพวงษ์ก็ได้ตอบกับคอมเมนต์ดังกล่าวแบบสั้นๆว่าบอกผ่านส่งไปให้แล้วครับ ว่าเวรต้องระงับด้วยการไม่จองเวร